สวัสดีค่ะน้องปอค่ะ และ
สวัสดีค่ะ พี่อันอันค่ะ
วันนี้เราก็จะมาทำเจลน้ำหอมจากถ่านกันค่ะ
แล้วทำไมต้องทำจากถ่านล่ะปอ
เพราะถ่านของเราช่วยกันเชื้อราน้ำหอมเราจะไม่ได้ น้ำหอมเราจะไม่มีเชื้อรามานะพี่อันอัน
อ๋อ
และอุปกรณ์ที่จะใช้ทำเจลน้ำหอมมีดังนี้ค่ะนี่ค่ะหนึ่งผงวุ้นค่ะ นี่นะคะผงวุ้น แล้วก็ไปอันที่สองค่ะสองก็คือถ่านนะคะ นี่ค่ะ แล้วไปดูของพี่อันอันกันต่อเลยค่ะ
อันที่สามค่ะ เกลือทำให้น้ำหอมอยู่ได้นาน ยิบแล้วอันที่สี่ใช้น้ำหอมเป็นกลิ่นซากุระค่ะ
อ้อลืมเลยค่ะว่าส่วนผสมอีกอย่างนึงก็คือน้ำค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลย let's go
อันดับแรกเราจะใส่น้ำก่อนนะคะ
ใส่เลยใส่เลย โอ้โห ใส่น้ำลงแล้ว
เดี๋ยวเอามาดูใหม่กัน
เอาครึ่งนี้ แล้วเราจะใส่ผงวุ้นเพื่อให้วุ้นเซ็ตตัวค่ะ เอาหมดเลยไหมอ่ะ
ค่ะ
โอ้โห โอ้โหอืมค่อยๆคนแล้ว
อืม หมดสักที ต่อไปก็คน คนบ้าง
อ่ะ แบ่งกัน แล้วกูแบ่งกันคน ค่อยๆกันคน
อ่า
เราจะคนช้าๆและเปิดไฟอ่อนๆ เพื่อให้ผงวุ้นละลายค่ะ
คนละคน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 ไป คน ถ้าเราอยากรู้ว่าผงวุ้นละ <laughs> ละลายหรือยัง ให้ตักขึ้นมาดูค่ะ ถ้ามันยังมีเม็ดอยู่แปลว่ามันยังไม่ละลาย
โอเค
เราจะสังเกตว่าเนื้อของมันจะเหนียวถ้าสมมุติว่ามันเหนียวแล้วเราก็จะปล่อยให้น้องเย็นค่ะ ทีเลยนะ เนื้อน้องเหนียวมาก เดี๋ยวเราก็จะไปพักน้องนะคะ นี่นะคะของเราเซ็ตตัวแล้ว น้องก็จะออกเย็นๆเลยนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำหอมนะคะ ใส่ตามใจชอบเลยนะคะ แต่หนูปอยชอบหอมมากก็จะเลยใส่หมดเลยค่ะ งั้นงั้น
อือกลิ่น
เอาหลบ
อืม
อืม
หน่อย เอาทับพีหลบหน่อย
คนเลย
ฮูลีฮูลีฮูลีนะคะ
หอม หอมขึ้นตาเลย
เดี๋ยวขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่ง
ค่ะ
คือขั้นตอนเอาใส่แม่พิมพ์ค่ะ
คนค่ะ
อ่า คนแบ่งกันคน อืม อันนี้ถึงขั้นตอนที่ใส่แม่พิมพ์แล้วค่ะ น้องปอยอยากให้พี่เอาอันนี้ใส่อันไหนคะ
อันนี้ก่อน
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไป
อย่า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 
จะช่วย
เดี๋ยวมันหก
โอ้โห
จึ
อืมหนึ่งอ่ะ
โอ้โหมัน
ง
พ่อเปลี่ยน
ย้อยเลย ต่อไปอันนี้
อ่า
โอเค อ๋อสี่มันอยู่ไหน
พ่อ
แต่ที่ไม่ไปไม่ได้เหรอ
ใส่ไปเลยใส่เลยใส่เลย
โอเค
ใส่ไปเรื่อยๆพ่อมันจะตอนนี้เจลน้ำหอมของเราเสร็จแล้วค่ะ
เรามาใส่กล่องกันไหมน้องปอ
โอเคแต่เราต้องแกะก่อนนะ
อู้
ปาแกะเลย
แกะทีละคนน้องปอแกะก่อนค่อยๆ
อ้าว
เอาความกับมือสิน้องปอ อู้จับออกมา
โอ้
อู้
ไหน
สวยไหม
ว้าว เอาใส่กล่องค่ะ
ตากองไว้กองใหญ่
นี่นี่กล่องนี้ก็ได้
นี่ค่ะได้ออกมาแล้ว
อ่าของพี่ใส่ที่ไรอ่า
ได้แล้วต่อไปก็ปิดน้อง เอาปิดยังไงนะปิดไม่ได้
ถ้าทำเสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ
แต่มันสวยมากเลยแล้วดูหนูก่อนหนูลำบากลำบนมาก
อันแรกเสร็จแล้ว อันต่อไปเลยไหมน้องปอ
อ๋อหนูก็หมด
โอเค ให้พี่ปิดให้
เชื่อไปหน่อย มัน